Forever we are young. 나리는 꽃잎 사이로 헤매어 달리네 이 미로. Forever we are young.
คนวันนี้ก็วันที่สองนะคะ วันนี้เราก็จะกลับกันแล้ว ตอนนี้เราก็ตื่นมาตั้งแต่ เจ็ดโมง ตื่นมารับแดดตอนเช้าค่ะทุกคน
ตัน
อากาศดีมาก สวยพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยค่ะทุกคน
สนุกไหม สนุกไหม ตั้นสนุกไหม
สนุก
เล่นน้ำอีกกี่รอบ
เล่นไปรอบหนึ่งครับ อะไรรอบ วันนี้ไม่ได้เล่นเมื่อวันเล่นสระเล่นทะเลหลายรอบเนี้ย
กินอะไรเจ็บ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  มีคนเกยตื้น อากาศ
พอเรามารับแสงแดดยามเช้าแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทานรับประทานอาหารเช้า เขาเริ่มตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งค่ะทุกคน ของกินเยอะมาก แต่เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะว่าคนเยอะจริงๆ คนเยอะเหมือนกัน อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ
น้ำในบ้าน
อยากกินน้ำในบ้าน
เดี๋ยวไก่หมดอ่ะ
ยายกินหมดป่ะกินให้หมดนะ <laughs> ไปบอกยายมา ยายอย่าตักไปเยอะนะ เดี๋ยว
แล้วฉันก็ไม่มีที่นั่งนะฉันก็ เค็มอ่ะ ซื้อมาไม่งั้น
เพิ่ง ไม่ขอเก้าอี้เขาก็ได้
ไม่เป็นไรหรอก
นั่งกับพี่ไหม
ฮะ
มานั่งกันนิวตัน
พอแล้วเหรอโอเค
นิวตันนมหกเหรอ
มันเป็นกาแฟอะไรอ่ะป้าพึ่ง
นุ่มยัง
ไม่รู้เหมือนกัน
นุ่มสด
นมสด
ไม่เอา
มันคืออะไรของกับนิวตันเหรอ เออนมสด
นมสดของนม
หนูเอาข้าวต้มปะ หืมมา
อื้อไปอื้อที่โรงงาน
อื้อมายัง ไปคนเดียวได้ไหม เออลุงร้านอยู่
ว่าหนู
กุญแจลุงร้านอยู่บ้านใช่ไหม ไป ปวดท้อง หนูเรียกหนูเรียกลุงก่อนนะว่าหนูอยู่ในห้องนะ
แล้วล็อกอยู่
อืม
บอกไปหาเขาข้างนอก
เนี่ยหัวเขาก็ได้เขาไม่นั่งเขานั่งบ้านเนี่ย อันนี้ไงตรงนี้คน
นั่งมาหนู
หรือว่านั่งนี้ได้ไหม
ความมั่นใจ
เดี๋ยวก็จะหกอีกเอ้า
วางนี่ก็ได้
เทมานั่งกับแม่เลยมา เท
มามานั่งนี่มะ
โคกนี่ก็ไม่ได้ยินนี่
พยายามจับ แขนเนี่ย
อ่ากินทุกอย่างเลย แต่อย่างละนิด
กูอยู่กู เลิกน้ำหวานไปก่อน
มันจะไปไหนน่ะ
นั่น
น้ำโค้กอยู่ไหนมีเหรอ
สับปะรดแล้ว
ไปไหนแล้ว เด็กไปไหนแล้ว ฮะ
ในห้อง
เอาทำไมถึงไปห้อง
นายไปอึ นายไปอึ นิวตันตามพี่
ดูกาแฟพี่สีกาแฟเปลี่ยนสี
ทำไมอ่ะใส่อะไรอ่ะ
ใส่นม ใส่เยอะไปมันเลยเปลี่ยน เดี๋ยวนั่งโอ้ยนิวตันทำนมหก โอ้กาแฟ อืม
ไข่ดาวไหม
อะไรนะ
เจ๊นั่งกับย่านี่แหละ
อืมอืม
อร่อยไหม หืม กินอะไรมั่ง
ไข่ดาวขนมปังแล้วก็ไส้กรอกครับ
นี่ เป็นฝรั่งหนึ่งวัน เป็นฝรั่งแล้ว <laughs> อร่อยไหม อร่อยมาก ไอ้อ้วนกินแหละ หืมกินเพชรฟาด ต้องไปปิ้งขนมปังด้วยแล้วหรือเปล่า
กินหมดแล้วขนมปัง
คนเยอะอยู่นะเนี่ย กุญแจห้องเหรอ กิจกรรมยามเช้า ตานสนุกไหมเนี่ย สนุกไหมเนี่ย
ก็ลุงร้านก็
ฮะ
ก็ลุงร้านเขาเนี่ย เขาก็อารมณ์เดียวกันกับลุงรัฐ
<laughs>
โอ้ วัดอีเซ่ ไม่ติดหรอก ปัง
น้ำก็ไม่ลง กิจกรรมยามเช้า มันไม่เช้าแล้วเนี่ยเล่นจะจน <laughs> มีเรือให้เล่นมีของให้เล่นเต็มเลยนะคะทุกคน เล่นได้ตามสบายเลย ดีมาก <laughs> มองอะไร ดูตูด <laughs> เล่นน้ำที่สระว่ายน้ำกันอีกรอบนะคะทุกคน เล่นทะเลพอแล้ว เราก็เลยจะไปเล่นสระว่ายน้ำกันค่ะ
ยิ้มเลย ยิ้มเลย
เอาอันนน เอาห่วงยางซะมั่งมันจะได้มั่นใจของมัน
น้ำอุ่นปะอุ่นอุ่นเพราะว่ามันโดนแดด ถ่ายยัง
โดนแดด
มากทุกคน เหมือนว่ายน้ำไม่แข็ง เย็นสบาย สนุกค่ะทุกคน
คุณลอยไปกลางๆของคนไง
นี่เพื่อนหลานนะเป็นถวายบ่เป็น
แม่ก็ไหวบ่เป็นแม่เป็นน้ำมูลหนึ่งแม่ก็ไหวบ่เป็น มันมีห่วงยางมันบ่เป็นหยังเลยล่ะ
มาลงมาเร็ว อยู่ข้างบนหนาว อยู่ข้างล่างอุ่น
เอา อันนั้นเอาขาตีน้ำไป เออ โดนน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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  ไปเลยไปเลย ไปเร็ว พี่นายเอาสักสองอันเนี่ยท่านจะเอากี่อันหรือจะเอาสองอัน โอ้ยน้ำเข้าหู
มาหาแม่เข้ามา มาหาแม่มา มาเอาห่วงยางมาลอย
ไปเอาห่วงเอาเอาไดโนเสาร์ไปลอยก่อน เอาไดโนเสาร์ไปไปลอยเร็วเร็ว
โอ้ยไม่
นั่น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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ยน้ำเข้าหูเข้าปาก
มาเร็วเร็ว
ตัดน้ำเข้าหู น้ำเข้าหู
อันนี้มันหยดออกแล้ว
หัวแม่ยังตึงๆอยู่
มามาเร็วมา มา มาเอาห่วงยางมาลอยดูก่อน
ออกแล้ว ไปแล้ว ยายยายก็นอนเฝ้าหลานไป <laughs> สบายเย็น วันพักผ่อนวันพักผ่อน ควายงามๆ เออ เดี๋ยวกูได้ถีบเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถ่ายอยู่มาครับ ลงเองเลยเหรอ อุ้ยป้าอาไปนั่ง
อะไร
เอามึงยังไม่ตั้งตัวเหรอเอากูนึกว่ามึงพร้อมแล้ว
เอาก็มึงบอก
กลับแล้ว นึกว่าวางไว้ในกระเป๋า
ต้องเอาไปจันหรอก
เอาอย่าง เอาอะไร ขากล้องฉันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
ฉันหาขากล้อง ไปไปถ่ายรูปกัน ถ่ายรูปตรงนี้ หาขากล้องก่อน
ไฟไฟไม่ติดเลย
กลับแล้วนะทุกคน กลับแล้ว กลับกันแล้วนะคะทุกคนฝากกดติดตาม
ขากล้องกูอยู่ไหนวะเนี่ย
กดไลค์ กดแชร์กับช่องสองพี่น้องพาแซบด้วยนะคะ ถ้าทริปหน้ามีอะไรเดี๋ยวจะเอามาฝากนะคะทุกคน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เบาแล้วเหรอ เหรอ เราก็จะมาแวะซื้อของฝากกันนะคะทุกคน ที่นี่เขาจะรับที่โรงแรมให้เราค่ะ ก็คือให้เราเติมเงินเข้าไปเหมือนคนละครึ่งอะค่ะ ถ้าเราใช้สิทธิ์ของรัฐบาลที่ รัฐบาลช่วยเที่ยวด้วยกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเขาก็จะมี คนละครึ่งให้เราด้วย ถ้าเติมไป เขาให้ทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เราก็จะเติมเงินเข้าไป แล้วเราก็จะได้ สี่พันห้าร้อย มาซื้อของฝากแถวเนี้ยค่ะ ก็ต้องหาร้านที่เขารับนะคะ เขาจะขึ้นว่ารับเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราครอบครัวเราก็จะใช้อยู่ประมาณสามสิทธิ์นะคะ สามสิทธิ์ก็คือสาม สามคนก็คือเติมคนละเก้าร้อยเข้าไปก็จะได้ ทั้งหมด สี่พันห้าร้อย เราก็จะได้ครอบครัวละ พันห้าร้อย แบ่งกันนะคะ ครอบครัวมีสามครอบครัวมีพี่ชาย มี น้องสาวอะไรเงี้ยก็เติมคนละเก้าร้อยก็จะได้ สี่พันห้าร้อย เต็มๆ แล้วก็ซื้อของฝากอะไรค่ะ เราจะเติมเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ได้ แต่อันนี้เราเติมเต็มเลยค่ะ